สบายดีทุกคนคลิปนี้มามองเอลิทเอลินก็จะพาทุกคนมากินซูชิหนี้นทกคนนาืว่าหานเต็นซิเนานนี้ก็จะตั้งอยู่ในห้างซอปปิงดอกอบุกเชนเนทุกคนนผู้ดใดเคยมาได้แล้วเข้ามาในหานแล้วก็จะมีพนักง,งานมาตอนรับแก็จะถามเฮาว่าเฮาจะนั่งกินอยู่โซนตปีนี่หรือว่าจะนังอยู่อ่าอีกตึงเป็นโซนนึงซ่ามาสั่งเอา ได้ตามสบายเป็นสิทธิ์ใหญ่เนาะมหันเรามามองเอลิทเอลิงก็สั่งเป็นน้ำสามังนาวเลยเนาะทุกคนเนาะมามองเอลิทเอลิงก็เลือกนั่งกินตับปีเนาะเพราะว่ามาคนเดียวทนะุกคนสั่งน้ำสามังนาวดูดซึมใจเซฟขนาดเลยทนะุกคนทางในฮานก็นจะมีโซงโซนเนาะทุกคนเนาะโซนมามองเอลิทเอลิงเลือกนั่งก็จะเป็นโซนตับปีอ่าแล้วก็มีอีกกึุมโซนนี่ก็จะเป็นโซนที่เอาไปน,นั่งอ่ากิน สั่งเป็นเซตใหญ่แบบใดก็ได้นะทุกคนเนาะแต่ว่าอยู่ตะปีนี้เขาจะก็จะเห็ดออกมาให้เห่าเลือกกินได้สบายเลยคือการทุกคนแบบว่ามะฮอดปุ๊บได้กินปั๊บเลยเนาะทุกคนเนาะส่วนตัปีแบบว่าบ่ตองได้ท่าเนาะเพราะว่าเขาจะเห็ดไว้สะพานแบบซีให้เห่าเลือกกินเลยเนาะทุกคนเนาะแต่ละจานที่เขาจะคิดรายอยู่ที่ตะปีนี้ก็จะเป็นจานแต่ละจานนี้ก็จะอยู่ใน5้าอลูมาเลยเนาะทุกคนเนาะอยู่ในตะปีเนาะ แต่ละจานก็จะคิดไรเป็นจานละห้าเอโลแล้วก็จะมีทังอาหารเย็นและอาหารฮ้อนให้เราเลือกกินได้ตามสบายเลยนะทุกคนเนาะผู้ได้กินจากจานกะไรไปตามที่ปริมาณของตัวเองกินได้เลยนะทุกคนเนาะแบบว่ามานางอยู่ตับปีนี้ก็ไไวดีนะทุกคนเนาะบท่าได้ท่าแบบว่ามาฮอดปึ๊บได้กินปั๊บเลยทุกคนเพราะว่ามีอ่ามีรอท่าไปเลยนะทุกคนเนาะบท่าได้รอท่าโดนเลยเซฟคณะได้ด,ด้ทุกคนอาหารอยู่ฮานนี้มามองเอลิทเอินมากินตลอดนะทุกคนเนาะ ก็แซบไล์มะม่วงเอลิสเอลินก็เลยมาแนะนําให้ทุกคนได้มาซิมไปพร้อมๆกันเลยทุกคนผู้ใดบุคลันเคยมากินก็ลองมากินเมองเด้อถ้าผู้ใดได้อาศัยอยู่ในตัวเมืองบุกเชนนะทุกคนเนาะทางฮานเพนก็จะมีไล่ซากค่าหน่ยเนาะแต่ว่ามะม่วงเอลิสเอลินก็มาซอปปิ้งอยู่ดอกนี้เนาะก็เลยเลือกมากินอยู่่ากค่าอยู่ดอกนี้นะทุกคนเนาะอยู่ในห้างเลยทุกคนผู้ใดไม่มาเที่ยว ในห้างซูเป,ปิร์นี่ก็เข้ามาแวะสิมอาหารยูฮันได้เลยเด้อทุกคนแซ่บขนาดเลยมามองเอลิทเอลิน่นกากำลังตีบล็อกต่อเลยนะทุกคนเนาะว่าแซ่บทุกๆเมนูเลยบว่าจะเป็นอาหารเย็นอาหารฮอนหมี่เห่าเลือกกินรักไล่เมนูเลยนะทุกคนเนาะรับรองมาผู้ใดได้มากินมา,าสิมจะบวผิดว่างเลยนะทุกคนเนาะเท่าที่มามองเอลิทเอลิน่นไปเลาะกินซูชิอยู่ในบุ๊คเซนนี้แต่ลาฮานไล่ฮานแล้วนะทุกคนเนาะ มามองเอลิทิลนว่าฮานเตนซีนี้ทึกใจที่สุดเลยแล้วก็แซบกวนมูแล้วทุกคนเนาะเท่าทีอ่าได้ไปซีมมาเนาะทุกคนเนาะสำหรับอ่าลิ้นรดข้องอ่าป้าข้องมามองเอลิทินเนาะทุกคนเนาะมามองเอลิทิลนกาสลังตีเลยเนาะว่าแซบเนาะทุกคนเนาะแซบว่าทุกคนก็นลองมาเลาะซีมเบิ่งเด้อรับรองว่าจะติดใจขึ้นมามองเอลิทินเนาะทุกคนเนาะอ่าตัวที่มามองเอลิทิลนกินนี้แซบขนาดเลยทุกคนทางในก็จะเป็นอ่า กุ้งนะเป็นนากุ้งแทมบูระอยู่ทางในทางนอกก็จะเป็นปลาแซลมอนรัดหน้านาะทุกคนนอแซบขนาดเลยกินไปแก้มไปแบบว่าฟินขนาดเลยทุกคนทุกคนก็นลองติดตามเแบอร์ว่ามามองเอลิทลินนี่จะกินหมดจัก,กจานนาะทุกคนนะหมาผู้เดียวเนะมานั่งกินแบบเพลินๆได้เลยเนะแบบว่าเข้ามาคนเดียวเขาก็สามารถมานั่งตัวนี้กินแบบบงง่งเงาเนะแบบว่าก็จะมีเพื่อนกินอยู่ข้างๆทา,างหน้านาะทุกคนเนะ คือแบบว่าได้มากินห่วมกับมูคู่เลยน่ทุกคนเนาะในได้มาน่งส่วนตะปีเพราะว่าเข้ามาคนเดียวเ็าจะเป็นนางเป็นตุแบบนั้นนั่นก็คือแบบบาวีน่ทุกคนเนาะเป็นเงาเงาเนาะมานางส่วนนี้รู้สึกแบบว่าให้ห่วงคือเราได้มีมูมีเพื่อนมากินนำกันเลยทุกคนแซ่บค่ะอันนี้ก็จะเป็นปลาตุ้งนาะทุกคนเนาะปลาทูน่าประเภทซูซีคองสดซาซิมิอีกอนแบบซีคอง ปลาทางฮานเพิ่นก็นจะสดไล่คณะเลยนะทุกคนเนาะสดให้เหากินแบบว่าได้สดซึ้นดีคณะเลยแบบว่ารู้สึกเลยเลยว่าป่าขลองข้าเจ้านี่สดดีคณะเลยทุกคนบ้านจุวยจยเนาะอันนี้ก็จะเป็นแคลิฟอร์เนียนะทุกคนเนะาะเป็นข้าวปั้นทีข้าห้องเมนูนี้จะหองว่าแคลิฟอร์เนียนะทุกคนเนาะ ซสียบกน่าเลยทุกคนรสชาติเข้าซูซิยูนี่แบบว่าเซีบเนาะติดใจกน่าเลยทุกคนไปกินบนอื่นก็อบอได้รสชาติตัวนี้เนาะทุกคนเนาะมามองเอลิเอลินรู้สึกว่าติดใจฮาน,นีไลยเนาะทุกคนเนาะทุกคนก็ลองมนาะสีเมือเดิอถ้าผู้ใดได้ไดใส่อยู่เคสไก่เคียงนี้หรือว่าจะมีโอกาสได้มาเที่ยวยางซ็อปปิ้งในห้างนี้เนาะก็ลงมากินได้เนาะทุกคนเนาะ มันจะอยู่ในห้างอป,ปิงดอกบุกเชนนี่เลยนะทุกคนเนาะส่วนสักค่าอื่นพเพื่อนอมีเท่าทีมามองเอลิทเอลินฮูกับสักค่าหนึ่งก็จะอยู่อึกเหลืออีกหึือสักค่าหนึ่งก็จะอยู่สต็อกเกินนะทุกคนเนาะและเพื่อนทางห้างเพื่อนก็นยังมีค่ายแบบว่าสั่งกับบานเนาะหรือว่าจะอยู่ทางบ้าลวโทรมาสั่งซื้อมีอุเบรมาฮับเอาอไปนะทุกคนเนาะใดเลยเนาะ มีหลักหลยทางซื้อเลยทุกคนสำหรับผู้ใดที่อยากลิ้มลิ้มลองอาหารฮารนีเนะมามองเอลิดิลินบอกได้เลยว่าแซ่บคักอาหารฮอนแห้งแซ่บทุกคนสี่มือของข้าเจ้าเฮ็ดอาหารฮอนอยู่ฮานีนะสักข้าดอกนี้อาหารฮอนแบบแซ่บขนาดเลยทุกคนลองมาสี่มือเด้อมามองเอลิดิลินกระลืมบอกทุกคนเนาะว่าส่วนตับปีนี้ข้าเจ้ามีให้เฮาบริการแค่วันจันทร์ฮอต วันเศร้าเท่านั้นเนาะแล้วก็เปิดให้เห่าไซ้บริการแครช่วงตอนส่วยเท่านั้นนะทุกคนเนาะสำหรับโซนตับปีเนาะมอมองเอลิลิลินก็กินได้เลืเอยเลยเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เนาะกเอาบุยูเท่อนะทุกคนเนาะว่าจะกินไปได้จักจานเนาะทุกคนเนาะยังกินได้ต่อนเนื่องเลยทุกคนมาผู้เดียวกับโบงเงานะทุกคนเนาะจัดไปไหนทุกคนแซบคัด ดนดมาเทือน,นึงนะทุกคนเนาะบไไ้มาตลอดเพราะว่าทอดิอมีเวลามาเลาะแบบซีนอะก็ต้องซอกห้าอกาสทีแบบว่าซอกเวลาว่างแท้จริงจะมานน่งกิ่นแบบเพลินซีได้ผู้เดียวนะทุกคนเนาะก็ต้องซอกห้าอกาสที่มื้อที่ลูกไปหงเหียนบอซีนอะจะได้มีแบบเวลาส่วนตัวแบบซิวซีคนเดียวนะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้มามองเอลิสเอลินก็มอย่างไรเนาะทุกคนเนาะมามองเอลิสเอลินไปกินข้องเซฟอยู่ไสมามองเอลิสเอลินก็แนะนำเอฟซีแต่ละคนสำหรับผู้ใดที่อาศัยอยู่ไกลเคียงนี้หรือว่าอาศัยอยู่ในบุกแซนหรือว่าได้มีโอกาสได้มาเลาะมาเที่ยวมาเย,ยี่ยมยมประเทศนี้หรือว่าได้มาเที่ยวซอบป,ปิ้งอยู่ห้างนี้ก็มาซิมได้เลยเด้อทุกคนมามองเอลิสเอลินก็กำลังตีได้เลยเนาะว่าเซฟทึกใจอย่างแน่นอน มามองเอดิบิดินก็กินแล้วเรียบร้อยนอพอแล้วเนาะเบิดไปหยุดที่5จานเนาะทุกคนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย